คนเราก็แปลกนะคะ เวลาเจอหน้ากันทำเป็นนิ่งทำเป็นเฉยทำเป็นไม่สนใจ แต่ทำไมเขาถึงชอบมาส่องเราทุกที ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดใจให้แม่หมออั้มธรรมธาโร่ด้วยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าพลังงานของคุณตอนนี้กำลังถูกส่องอยู่นะคะ มีใครบางคนกำลังส่องคุณค่ะ คนคนนี้ดูเหมือนกับว่าไม่ค่อยสนใจใยดี หรือทำเป็นนิ่งทำเป็นเฉยใส่คุณ ทุกครั้งที่เจอกันทำเป็นนิ่งทำเป็นเฉย แต่ว่าทำไมเอ่ย ชอบมาส่องฉันเนอะนะขอดูพลังงานหน่อยค่ะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมันเป็นอย่างไรคนคนนี้ โอ้โห ต้องบอกเลยนะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะ คนนี้นะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแพลวพลาวอยู่นะ เขามีเสน่ห์ในแบบของเขาและเขามีความมั่นใจในแบบของเขามีความเชื่อมั่นในแบบของตัวเองด้วยแต่ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะต้องบอกเลยเขารู้สึกดีแต่ว่าเป็นคนที่บางคนอาจจะเป็นแบบเขาเรียกว่าplayboy playgirl เนาะนะคะมีเขาเรียกว่า มีกลเม็ด มีเทคนิคในการเข้าหาคนค่อนข้างมากหรืออาจจะเป็นคนที่มีแต่คนมารุมล้อมไต่ตอมนะหรือมีแต่คนเข้าหาอย่างเดียวไม่เคยเข้าหาใครเพราะฉะนั้นทีท่านะที่เขาอาจจะดูเฉยๆดูนิ่งๆใส่คุณนะคะเพราะว่าเขาอาจจะเก๊กๆแก้ๆกังๆไม่รู้จะเข้าหาคุณยังไงก็เป็นไปได้เหมือนกันนะแล้วลึกๆความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเป็นอย่างไรโอ้ยต้องบอกเลย อยากจะไปสวรรค์ชั้น7นะ <laughs> อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแล้วดูจากพลังงานตรงนี้เขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณเผลอๆนะจินตนาการในเรื่องของการคบหากันไปแล้วด้วยนะมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะเพราะฉะนั้นแล้วที่เขามาส่องคุณเขาส่องคุณเพราะอะไรขอดูโอ้โห ที่เขาส่องคุณต้องบอกเลยเขาอยากจะรู้ว่าทำอย่างไรเขาถึงจะพิชิตใจคุณได้ เขาอยากรู้ว่าคุณเป็นคนแบบไหนคิดยังไงมีไลฟ์สไตล์แบบไหนชอบอะไรไม่ชอบอะไรอุ้ยทำการบ้านนะ เขาทำการบ้านนะที่เขามาส่องคุณอยู่บ่อยๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาอยากจะรู้ว่าคุณเป็นคนยังไงนะถึงแม้ว่าจะทำทีท่าเหมือนไม่ค่อยสนอกสนใจแต่ต้องบอกเลยลึกๆในใจมันเร่าร้อนนะมันรุ่มร้อนนะมันอยากจะเข้าหามันอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์แต่มันยังไม่รู้จะเข้าด้วยวิธีการไหนต้องศึกษาค้นคว้าทำความเข้าใจต้องวิจัยคุณก่อนนะ <laughs> นะทำรีเสิร์ชก่อนนะ นะเป็นการศึกษาข้อมูลของคุณก่อนนะทบทวนวรรณกรรมก่อน ทบทวนก่อน อยากรู้ว่าคุณเป็นคนยังไง อยากรู้ว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไร เคยมีแฟนมาไหมแฟนเป็นแบบไหน ชอบคนยังไง คิดยังไงนะ เพื่อที่จะได้พิชิตใจคุณได้ถูกไงล่ะ นะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยส่องอย่างนี้โอ้โหกำลังศึกษาข้อมูลนั่นเองนะทำทีเป็นไม่สนใจทำทีเป็นนิ่งๆเฉยๆดูไม่หือไม่อือแต่มาส่องเราทุกทีเห็นทุกทีนะ หรือบางทีก็โชว์ให้เห็นเลยว่าเขาส่องหรือไอ้ที่มันยังไม่โชว์ให้เรารู้ว่ามีคนมาส่องเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเขาส่องขนาดไหนอ่ะเขาส่องคุณมากมายขนาดไหนขอดูพลังงานหน่อยโอ้โห ถ้าดูจากพลังงานตรงนี้นะแอบส่องเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าเขาส่องคุณบ่อยมากนะแล้วคุณไม่รู้หรอกเพราะว่าเขาแอบส่องคุณตลอดเวลาแล้วเขาเนี่ยนะพยายามส่องแบบที่ไม่ให้คุณรู้ด้วยว่าเขาส่อง เนี่ยดูจากพลังงานนะเขาร้ายมะ นะเพราะว่า เหมือนความรักเป็นการแข่งขันเป็นเกมเลยนะเนี่ยตอนนี้นะความรู้สึกของเขาเนาะเพราะว่าเขาต้องการที่จะคือต้องบอกว่าตัวเขานะเคยมีแต่คนเข้าหาเขาไม่เคยเข้าหาใครนะการที่เขาส่องคุณเขาทำนิ่งทำเฉยคือต้องบอกว่าทำตัวไม่ถูก <laughs> ทำตัวไม่ถูกนั่นเองนะขอดูพลังงานลึกๆของเขาหน่อยค่ะว่าหลังจากนี้ไปเขาจะทำอะไรจะ take action อะไรยังไงไหม ดูจากพลังงานก็ยังคงจะเก๊กๆเก๊ๆกังๆอยู่เหมือนเดิมนะ อาจจะยังไม่ค่อยreact หรือ action อะไรชัดเจนแต่ถามว่าจะทำไหมมีนะมีโอกาสว่าจะ take action อะไรบางอย่างเขาจะทำอย่างไร take action อย่างไรขอดูพลังงานหน่อยโอ้โห อุ่นใจแล้วแค่มีเธอกับฉันเขาจะ take action แน่นอนอย่างน้อยที่สุดต้องบอกเลยว่าเขาน่าจะโพสต์อะไรบางอย่างหรือสื่อสารอะไรบางอย่างออกมาให้เขารู้ว่าเขากำลังตกหลุมรักใครบางคนกำลังรู้สึกดีกับใครบางคนนะแล้วก็มีโอกาสที่เขาจะเข้าหาคุณหรือมีโอกาสที่เขาน่าจะพยายามที่จะสื่อสารหรือทำความรู้จักคุณจากการที่เขาได้ research นะคะได้ศึกษาข้อมูลคุณมาแล้วได้ทบทวนวรรณกรรมแล้วได้ ทบทวนพฤติกรรมของคุณแล้วนะแล้วเขาก็จะรู้แล้วว่าเขาจะเข้าทางคุณแบบไหนจะเข้าหาคุณด้วยอะไรคุณจะสังเกตเห็นเลยว่าหากคุณโพสต์อะไรที่เป็นเรื่องที่น่าสนใจเขาอาจจะมาทักคุณด้วยเรื่องที่คุณสนใจเรื่องนั้นเพราะนี่คือวิธีการที่เขาจะเข้าหาคุณได้แบบไม่เก้อเขินแล้วก็แบบว่าไม่เก้เก้กังกังนะคะนี่คือเทคนิควิธีการของเขาที่เขาเตรียมตัวมายินดีด้วยนะคะต้องบอกเลยว่าช่วงเวลานี้นะคะมีโอกาสเขาจะส่องคุณหนักมากเพราะต้องการศึกษาข้อมูลของคุณเพื่อหาวิธีเข้าหาคุณนั่นเองไอทีท่าที่ดูเหมือนไม่สนใจอะไรต่างๆต้องบอกเลยนะไม่ใช่หรอกในใจอ่ะอยากจะทักใจจะขาดแต่มันเขินแล้วมันก็ไม่รู้จะทักอะไรไม่รู้จะคุยยังไงก่อนแค่นั้นเองเนาะ ใครรักคุณนายอย่าลืมพิมพ์รักนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อยืนยันรับพลังงานนี้แล้วก็เรียกเขาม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 าคนดี อยากคุยก็เข้ามาคุยเลยจ้า พร้อมมาก